สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาพิจิกราศีพิจิกค่ะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มิถุนายน ถึงวันที่ 21 กรกฎาคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตก ผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยนะคะ ท่านใดที่ฟังในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวงงงกงกงประการใดนาราขออภัยล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่าช่องนาราใช้ศาสตร์ตะวันตกในการทำนายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านดูโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็ ใช้กับช่องนาราไม่ได้เนาะแนะนำให้ดูแบบแยกศาสตร์ดีกว่านะคะ หรือถ้าใครจะคลิกข้ามไปดูไพ่อย่างเดียวก็ได้นะคะ ท้ายคลิปนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ฟังไปทั้งคลิปเลยนะคะ จะได้เข้าใจพอเวลาพูดนาราพูดอ้างอิงเรื่องดวงดาวเนาะจะได้เข้าใจว่านาราหมายถึงอะไรนะคะ ตอนอ่านไพ่เนาะ ในเดือนนี้ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎเนี่ยนะคะการงานดีขึ้นเนาะเพราะดาวประจำเรือนการงานของคุณก็คือดาวพฤหัสเดินหน้ามาตั้งแต่ 18 ตุลาแล้ว คือถ้าเดือนตุลาติดติดขัดขัดหรือช่วงตั้งแต่พฤษภามาเนี่ยนะคะการงานดูจะมีปัญหาดูวุ่นวายเนี่ยนารามองว่าเดือนนี้มันค่อยๆดีขึ้น ปัญหามันคลี่คลายแล้วมันเคลียร์ขึ้นทีละเรื่องนะคะโดยเฉพาะปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกับ เอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายอะค่ะทุกคน อันนี้มันจะดีขึ้นนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ทำในเรื่องของกฎหมาย แต่ว่างานประจำที่คุณทำอยู่อะที่มันติดติดขัดขัดอะนารามองว่ามันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารก็ดีเช่นเดียวกัน ก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน เหมือนกับว่าปัญหาติดติดขัดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสาร เรื่องการพูดคุย การ ประสานงานอะไรที่มันมีปัญหาก่อนหน้านี้เดือนนี้ดีขึ้นมากนะคะแล้วก็ดีขึ้นในหลาย ๆ เรื่องด้วย ประกอบกับดาวศุกร์ตอนนี้สถิตนะคะ เดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายวันที่ 5 นี้เนาะคือจริงๆแล้วเดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเรือนคู่ครองของคุณเนี่ยหรือเรือน partner หุ้นส่วนของคุณเนี่ยนะคะในวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปทำมุมที่ดีนะคะถึงดาวเนปจูนด้วยนะคะพอดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงดาวเนปจูนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องการเงินเนาะ แต่ว่าการงานนารามองว่าเดือนนี้นะคะ ปัญหามันขยายขึ้นแหละเดี๋ยวอ่านไปทีละเรื่องแล้วกันเดี๋ยวงงเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ อยู่ราศีพิจิกเนาะทำมุมเล็งดาวยูเรนัสมันก็ยังมีปัญหาในบางเรื่องอยู่ในเรื่องของการเงิน นะคะการงานไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะเท่าที่นาราเห็นเดือนนี้ดีมากๆเลยอะนะคะบางคนมีโอกาสได้ข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะอะไรที่มันเหมือนโดนโฮโดนชะลอไว้ในเรื่องของการงานอะเดือนนี้โดดเด่นแล้วใครที่ว่างงานนะที่แบบรอคอยการสัมภาษณ์งานรอคอยข่าวเนี่ยนารามองว่าเดือนนี้น่าจะได้ข่าวเนาะเพราะว่าดาวพุธที่เป็นดาวแห่งการเจรจาติดต่อสื่อสารเนี่ยนะคะ ทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสอะนารามองว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยใครที่ว่างงานมานานก็คงจะมีข่าวดีในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วงประมาณวันที่ 5 เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวดาวพุธมันจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเนาะใครที่ต้องไปสอบแข่งขันสอบราชการสอบอะไรอันนี้ก็โดดเด่นนะคะก็ลองดูแล้วกันเนาะในเรื่องของการสอบแข่งขันต่างๆนานาเนี่ยคุณจะได้เปรียบเนาะเพราะว่าดาวพุธที่เป็นดาวแห่งการสอบดาวแห่งความคิดดาวแห่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวหนังสือสื่อสารด้วยนะคะ มันเข้าสู่เรือนที่ 5 ซึ่งเป็นเรือนแห่งการแข่งขันเนี่ยนะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับการแข่งขันโดดเด่นแน่ๆนะคะ ต่อไปนะคะไปในเรื่องของการเงินนะคะ การงานครบหรือยังเดี๋ยวนะ6 7 8 9 10ดาวอังคาร ทีนี้มันจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎเครียดในเดือนนี้น่าจะมาจากปัญหาการเงินหนี้สินหรือคนในบ้านคนในครอบครัวที่นำปัญหามาให้ ซะมากกว่านะเท่าที่นาราเห็นนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินเนี่ยถ้าไม่หนี้สินก็จะไปเกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้องมีประเด็นที่ต้องพูดคุยในเรื่องของ มรดกทรัพย์สินอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะนะคะในเดือนนี้มันมี สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยมันชะลอตัวอยู่ในเรื่องของเช่นใครจะกู้เงินซื้อบ้านใครรอได้เงินก้อนอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากการกู้ไม่ว่าจะเป็นเงินตกเบิกเงินหุ้นเงินประกันเงินมรดกเงินค่าสินสอดเงินค่าเลี้ยงดูเงินอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องมาจากคนอื่นตอนนี้เดือนนี้มันค่อนข้างที่จะล่าช้าแล้วมันก็มีปัญหาอยู่ นะคะ แล้วก็นารามองว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ นาราบอกก่อน เพราะว่านาราอ่านแบบ general reading เนาะนะคะ แต่เห็นได้ชัดว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงจังหวะเวลาเนี้ย ถ้าแล้วดาวเสาร์ทำมุมเสียถึงยูเรนัสในเรือนหนี้สินด้วย ไม่ควรเป็นหนี้เพิ่มนะคะ ไม่ควรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ควรเสี่ยงทุกรูปแบบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นเล่นหวย อะไรก็แล้วแต่ที่เอาเงินไปลงทุนน่ะ ที่มันดูกำไรเว่อร์ๆกำไรเสี่ยงๆอ่ะ อันเนี้ยไม่ควรนะ ไม่ควรอย่างมากด้วย เพราะว่ามันเป็นดาวใหญ่ทำมุมเสียในเรื่องแบบนี้นะคะ เห็นไหม ระวังเพื่อนฝูงจะนำปัญหามาให้เหมือนกันนะ ในเรื่องของการเงินและหนี้สิน เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ มันทำมุมฉากอยู่เลยนะ แล้วดาวดวงใหญ่2ดวง ในจักรวาลน่ะ มันทำมุมเสียถึงกันเนี่ยนะคะ ต่อให้เสาร์เดินหน้าแล้วเนี่ยก็จริง แต่ว่าเสาร์ยังไม่หลุด มุมฉากหรือมุมเสียมายังยูเรนัส ซึ่งยูเรนัสยังถอยหลังอยู่ ซึ่งถอยหลังถึงมกราคมเลย เพราะฉะนั้นภาวะการเงินเนี่ย save ได้ให้ save อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ควรจ่าย อะไรที่ไม่จำเป็นตัดออกไปเลย อะไรที่มันจำเป็นก็เก็บไว้นะ ไม่ควรถืออะไรไว้ในหลาย ๆ อย่างนะ เวลานี้นะเรามองว่าการเงินออกแนวจะตึง ๆ อยู่เหมือนกันสำหรับบางท่าน เหมือนค่าใช้จ่ายมันเยอะอาจจะมาจากคนในบ้านคนในครอบครัวก็ได้เนาะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของการเงิน แล้วมันไม่มีดีเลยเหรอคะ ไม่ใช่ไม่มีดี แต่เงินที่มาจากการทำงาน การที่เราทำธุรกิจที่มันมาจากการออก น้ำพักน้ำแรง อันนี้จะได้เงินเข้ามา แต่ถ้าเป็นการรอเงินจากทางอื่น อันนี้ก็น่าจะต้องรอนิดนึงนะคะ มันจะชะลอตัวนะคะ วันที่ 19 เนาะ มันจะมี Full Moon นะคะ หรือ Lunar Eclipse นะคะ เป็น Eclipse สุดท้ายของปีนี้นะคะ Full Moon หมายถึงจุดจบของบางสิ่งบางอย่างเนาะ ซึ่งมันเกิดในราศีพฤษภที่ราวๆ 27 องศานะคะ พฤษภ 27 องศา เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่อยู่ราศี 1 2 3 4 5 6 7 นะ ราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ช่วงประมาณเนี่ย 10 ไม่เกิน 10 องศาเนี่ย นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ 1 2 3 4 5 ใครที่รอคอยข่าวในเรื่องของการผลสอบ โดยเฉพาะอะไรที่ไปรอคอย อย่างเช่นก่อนหน้านี้ไปสมัครสอบแข่งขันอะไรมาสอบราชการหรืออะไรแบบเนี้ย นารามองว่าข่าวน่าจะมาแล้วนะ ในเรื่องพวกนี้เนาะ ซึ่งถามว่าพฤษภมันเกิดในเรื่องของการแข่งขันไหม มันก็ไม่เชิง แต่ว่ามันจะไปเกิดในเรือนที่ 11 ของคุณน่ะนะคะ มันเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากอะองค์กรใหญ่ๆอะหรือองค์กรเพื่อสาธารณะนะคะถ้าเป็นหน่วยงานก็เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเนาะโดยเฉพาะใครที่สอบราชการเนี่ยนะคะข่าวก็น่าจะมาช่วงประมาณ19นี้แหละนะคะแต่ถามว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าจะให้ ความตึงเครียดโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะมันจะผ่อนคลายได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูก่อนนะคะก็คือวันที่21พฤศจิกายนเลยนะคะทุกคนคะอดทนนิดนึงทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมันจะไปทีละเรื่องเนาะมันค่อยๆคลายทีละเรื่องนะคะใจเย็นนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ นาราไม่มีเสียงแล้วทุกคนเจ็บคอมาก เสียงอ่อยๆแล้วเห็นไหมราศีอีก4ราศีเสียงเริ่มไม่มีแล้วนะคะ สุขภาพถ้าถามเรื่องสุขภาพเดือนนี้ไม่ได้มีประเด็นนะบางคนออกแนวกินเก่งเลยนะเดือนนี้ ถ้าไม่กินเก่งก็แบบไดเอทแบบคุมอาหารจ๋าเลยอะนะ4ถ้วย น่าจะเป็นจากภาวะ การเงิน หนึ่งไม้เท้ามาโอเคเลยแหละนะคะ โอกาสการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ Six of Coin นะคะก็คือ6เหรียญ ว้าวไพ่ข่าวดีมาแล้วนะคะ ไพ่ข่าวเนี่ยไพ่3มากี่ใบแล้วเนี่ย มี3กี่ใบ โอ้ก่อนหน้านี้ทำงานหนักมากเลยนะคะ ผิดหวังกับอะไรมา ว้าวไพ่จบดีมากค่ะทุกคนนาราบอกแล้วว่า มันจะต้องดีขึ้นอ่ะเพราะว่าดาวพฤหัสมันเดินหน้าแล้วแต่ว่ามันยังเหลือดาวเสาร์อีกดาวคือดาวเสาร์ก็เดินหน้าแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทำมุมดีถึงดาว อื่นๆมันยังมีการทำมุมเสียอยู่อ่ะดาวเสาร์นะคะ เรียกได้ว่าแบบนี้เลยแหละ จัดไพ่นิดนึงนะคะ การงานโดดเด่นน่ะอย่างมันก็สอดคล้องกับดวงดาวนะ ตอนนี้คุณเบื่ออะไรคะชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎ น่าจะมาจากการที่เรา แบกรับภาระในเรื่องของ การเงินน่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องไป support คนอื่นเช่นต้องไปดูแลคนทั้งบ้านแล้วเราก็หาเงินอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เท่าที่นาราเห็นน่ะ คือถามว่างานมันดีไหมมันก็ดีแต่คุณมีความรู้สึกว่าหาเงินแล้วไม่ได้ใช้หรือเปล่า การงาน นะคะ ใครที่มีคู่มีคนคอย support เนี่ยมีคนคอย support อยู่แล้วนะในเรื่องของการงาน หรือถ้าไพ่ใบนี้ก็หมายถึงมีได้รับเมตตามหานิยมอ่ะก็คือมีคนชื่นชอบอ่ะนะคะ เนาะแล้วก็ความพยายามอยู่ที่ไหนนะคะความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะในเรื่องของการงานดูได้จากสัญลักษณ์ของไพ่ มันเหมือนกับว่า มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างแหละในการทำงานแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะทำให้คุณต้องก้าวต่อไปไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้คุณเดินหน้าไม่ได้หรือเติบโตในสายงานไม่ได้นะคะเพราะว่านารามองว่ายังไงคุณก็ได้ข่าวดีในเรื่องของการงานเพราะดูจากหน้าไพ่แล้วดูจากดวงดาวแล้วนะ แต่บางทีเนี่ยคุณเป็นอารมณ์เหนื่อยอารมณ์ท้อเบื่อหน่ายอะ ซึ่งไม่ใช่มาจากการงานซะอย่างเดียวน่าจะมาจากการเงินแล้วก็คนอื่นๆอะ เนาะ การเงิน การเงิน โอเคค่ะ อ่ะมาอ่านเรื่องการงานก่อนนะคะการงานบางคนมีโอกาสเก่าๆนะวนเวียนกลับมาก่อนหน้านี้นะคะใครที่ว่างงานก็น่าจะเป็นการ โดนเรียกกลับไปสัมภาษณ์นะคะหรือได้กลับไปทำอะไรเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆอะนะคะหรือการที่ในลักษณะคือแก้งานแล้วแก้งานอีกแก้อยู่อย่างนั้นก็ได้ที่ผ่านมานะ มันเป็นอารมณ์แบบเบื่อมากเหนื่อยมากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ดีขึ้นนะคะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support คือมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการงานคุณน่ะแล้วมันก็ผ่านมาได้มีคนเรียกได้ว่ามีเพื่อนร่วมงานหรือมีใครสักคนหนึ่งนี่แหละในที่ทำงานของคุณน่ะนะเรามองว่า น่าจะเป็นการช่วยคุณนะคะทำให้ผ่านจุดที่แบบ งานมันต้องแก้มันต้องแก้งานมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่บางทีเนี่ยมันอารมณ์แบบคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณไม่โอเคอะคุณไม่พอใจอะกับผลงานของคุณคุณมองว่ามันอาจจะได้ดีกว่านี้หรือเปล่าคุณรู้สึกแบบนี้นะคะแต่มันก็ผ่านมาแล้วนะคะผ่านมาแล้วให้มันแล้วไปเนาะในเรื่องของการงานบางคนมีโอกาสได้ข่าวดีนะคะ ในเรื่องของ การที่มีคนหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้ในเรื่องของการงานนะคะไม่ว่าคุณจะรออะไรนะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะคะเพราะว่าไพ่สามไม้เท้าเข้ามาแล้วนะคะโดยเฉพาะการรอคอยข่าวจากทางไกลนะคะรอคอยข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรอมานานมากนะคะ ที่คุณจะได้อะมันจะได้เพราะว่ามีไพ่ข่าวดีเนี่ยขึ้นมานะคะยังไงก็ได้ประกอบกับไพ่จบเป็นไพ่10เหรียญเนี่ยคือความสุขความสมหวังเนี่ยมันโอเคมากเลยนะประกอบกับการงานเนี่ยไพ่ Clarify เนี่ยมันก็สอดคล้องกับดวงดาวเลยนะทุกคนคือนาราเห็นจากดวงดาวการงานมันไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะคะเนี่ยนะคะมีคน support มีคนเมตตาเพื่อนร่วมงานเมตตาเจ้านายเมตตาคือหลายคนแบบชื่นชอบคือไม่ต้องกังวลน่ะก็คือมีคนพึงพอใจในผลงานของคุณมีคนชอบคุณน่ะก็แล้วกันในที่ทำงานนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้หมายถึงตัวคุณนะคะหมายถึงที่ผ่านมามันอาจจะตะขุกตะขากมีปัญหามาบ้างแหละนะคะมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบเนาะแต่ว่าคุณก็ผ่านจุดๆนั้นมาได้แล้วนะคะผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้แล้วใครที่รอคอยการเริ่มต้นงานใหม่รอได้ข่าวในเรื่องของการงานนะคะว่างานมานานเดือนนี้นารามองว่ามีโอกาสได้การสอบการแข่งขันก็มีโอกาสที่จะชนะเช่นเดียวกันนะคะใครที่รอคอยข่าวในเรื่องของข้าราชการนี้นาราก็มองว่าน่าจะได้เหมือนกันนะถ้าดูตามโหราศาสตร์ดวงดาวแล้วก็ไพ่ข่าวมาในตำแหน่งอนาคตบวกกับไพ่จบเป็นไพ่10เหรียญนะคะ เนาะต่อไปว่าด้วยเรื่องของ การเงินเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าคุณหาเงินมาแล้วก็เหมือนแบบ ยังไม่ทันได้ ตัวเองยังไม่ทันได้ใช้อ่ะ ก็ต้องจ่าย ออกไปให้ใครให้คนในบ้านให้คนในครอบครัวลูกหลานเหลนโหลนใครก็ไม่รู้ตัวเองแทบไม่ได้ใช้แล้วมันเบื่อ อารมณ์ถามว่าคุณถึงขั้นท้อยังมันก็ไม่ได้ท้อหรอกแต่มันเหนื่อย มันเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหาเงินแล้วไม่ได้ใช้อารมณ์มันเบื่อมันเหนื่อยมากกว่านะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะอดทนไปก่อนเดือนนี้นะคะเรามองว่าเมื่อดาวพฤหัสมันเดินหน้าแล้วแล้วดาวอาทิตย์มันย้ายเข้าสู่ราศีธนูแล้วอ่ะการเงินมันจะดีขึ้นและคลายขึ้นทำไมนาราถึงมั่นใจเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งอนาคตมันดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของโอกาสในเรื่องของข่าวดีนะคะข่าวเซอร์ไพรส์นะคะเช่นอยู่ดีๆก็ถูกหวยไหมนะคะอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือไหมอยู่ดีๆก็มีคนให้ตังค์ไหมคืออยู่ดีๆก็มีคนเอาโอกาสมาให้อะค่ะ ในเรื่องของการที่จะทำให้เราเกิดรายได้ อยู่ดีๆก็มีคนมาบอกว่าทำนี่สิได้เงินทำนู่นสิได้เงินมันมาในลักษณะคือมีคนมาบอกหรืออยู่ดีแวบขึ้นมาเอ้ยทำแบบนี้มันได้เงินนี่นาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราจะเจอช่องทางการมีรายได้เพิ่มมากกว่า1ทางก็แล้วกัน นะคะสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎเนาะในเรื่องของการเงินนารามองว่าการเงินเดือนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มันไม่ได้แย่แต่ว่า มันเหมือนกับต้องหามาจ่ายไปมันไม่เหลือเก็บก็แล้วกันนะคะแต่ยังไงการเงินก็ยังมีเกณฑ์เข้ามาอยู่ดีนะคะเนี่ยเป็นไพ่จบเป็นไพ่10เหรียญเนาะ นะคะ เห็นปะไพ่10เหรียญก็คือความเป็นครอบครัวนะคะความสมหวังคือ10เหรียญคือครบทุกอย่างแล้วอะคือครบสมบูรณ์แบบอะทุกคนพอเข้าใจไหมคือมันสุดๆแล้วอะในเรื่องของการเงินหรือการงานนะแสดงว่าการเงินของคุณเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แบบแย่ นะคะเพราะว่าไพ่10เหรียญเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆเนาะ มันหมายถึงครบถ้วนอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีพอใช้จ่ายเหลือเก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ถึงขั้นขัดสนเหมือน5เหรียญ พอเข้าใจไหมคะทุกคนคะนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นหามาแล้วก็ต้องแบ่งให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็เต็มใจให้แหละแต่แค่มันเหนื่อยเนาะเวลาเราทำงานแล้วไม่ได้ใช้เงิน นะคะ ในเรื่องของการเงินก็ประมาณนี้ทีนี้ไพ่ Oracle ในเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่2ใบนะ ไพ่ใบแรกคุณบอกว่าเหยื่อและผู้กอบกู้นะคะเขาบอกว่าความสัมพันธ์แบบยึดเกาะกันและกันรู้ดีว่าบ่อนทำลายแต่ปล่อยมือจากกันไม่ได้เห็นไหม มันเหมือนกับมีการพึ่งพากันอยู่ในเรื่องของการเงินแล้วมันยากที่จะตัดคุณบอกเอ้ยไม่ใช่ก็ไม่อยากตัดแต่มันตัดยากนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ให้ตัดนะ แต่ให้มองด้วยเหตุและผลมากกว่านะคะเวลาที่เราจะให้เงินอะไรกับใครนะเขาบอกว่าคนให้ท้ายและคนพึ่งพาเห็นไหมมันกลับหัวอ่านได้ด้วยนะทุกคนมันเจ๋งมากเลย ถ้าอ่านด้านนี้แปลว่าเหยื่อและผู้กอบกู้เราก็เลือกเอาแล้วกันว่าเราจะเป็นเหยื่อและเป็นผู้กอบกู้ในเรื่องของการเงินแต่ถ้าเป็นไพ่กลับหัวเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคนให้ท้ายและคนพึ่งพากลายเป็นว่าเอ้า อันนี้ก็ดีนะซื้อเลยซื้อเข้าใจคำว่าส่งเสริมไหม ไม่มีห้ามกันอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีการห้ามปรามการใช้เงินกันบ้างถ้าเรามีคู่นะหรือบางทีเนี่ยเราก็ต้องมีพูดว่าเอ้ยเงินเนี่ยค่อยๆใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหาไม่ทันแล้วมันก็ต้องมีว่าถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องพูดนะโอเคไหม ต่อไปในเรื่องไปการเงินเหมือนเดิมนะคะอีกใบหนึ่งเขาบอกว่าหลบเลี่ยงหลีกหนีนะคะได้ไพ่หลบเลี่ยงหลีกหนีเขาบอกว่าวิกฤตกำลังผลักดันให้เรากล้าเผชิญหน้าอย่างผู้ใหญ่และเลิกฝันหวานให้ใครมากอบกู้แสดงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะจ๊ะแล้วก็ไม่หนีปัญหาด้วยนะจ๊ะเข้าใจไหมในเรื่องของ ก็คือเขากำลังสอนให้คุณเผชิญหน้ากับปัญหาแต่ต้องเผชิญหน้าอย่างชาญฉลาดและคนใจกล้าและแบบผู้ใหญ่อย่างที่นาราบอกถ้าไม่ไหวมันก็ต้องพูดบ้างแต่ไม่ใช่ว่า เราจะไม่ให้เราจะไม่ support แต่อาจจะ support น้อยลงแต่เมื่อใดที่เราหาเงินแล้วมันพออยู่ตัวเราอาจจะให้ในลักษณะคือเท่าเดิมอันนี้นารา แนะนำนะที่วิธีการแก้ไขในลักษณะผู้ใหญ่นะเนาะพูดด้วยเหตุและผลก็แล้วกัน ถ้าไพ่ใบนี้มันกลับหัวหมายความว่าเราหลอกตัวเองนะคะ บางทีเราบอกเอ้ยเราไหวเราไหวแต่จริงๆเราไม่ไหวหรือเปล่านะ บางทีเนาะอันนี้ก็นะคะเตือนนิดนึงเรื่องการเงินนะ จริงๆแล้วมัน manage ได้นะ แต่ด้วยความที่มันเป็นนิสัย ตามธรรมชาติที่ติดตัวมา กับชาวกรกฎก็แล้วกัน คือรักครอบครัวมาก คือครอบครัวก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง คือตัวเองไม่มีกินไม่เป็นไร แต่ให้คนในบ้านได้กินอิ่มนอนหลับนอนฟูกดีๆ คือนิสัยของกรกฎจะเป็นอย่างนี้ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดไงทุกคน บางทีถ้าไม่ไหวมันก็ต้องพูดบ้าง อาจจะให้น้อยลงนะคะ เพื่อให้เราอยู่รอด ถ้าเราล้มไปคนหนึ่งแล้วใครจะดูแลคนในครอบครัวเราล่ะถูกปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซฟตัวเองนิดนึงนะคะเนาะ นาราเป็นกำลังใจให้นะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ